พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสามสิบหกค่ะ การจักสานตะกร้าค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เมื่อเช้า พ่อสานก้นตะกร้าแล้วแล้วค่ะ พี่น้องเบิ้งเนี่ยค่ะ คุมพันมาไม่ทันคุมพันมัวทำกับข้าวอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องสานก้นไว้แล้ว พอแล้วแม่นบอกพ่อ เป็นไงตอกย่างเหนียวบ่เหนียวบ่
ฮะ
เหนียว
ยาวยาวเหรอ
เหนียวบ่ได้ต่อแล้วเพียวเหนียวขนาดนี้
ก็มีสัตว์นะ
เหนียวพ่อเหนียว เราสานขึ้นมานิดเดียวเอง
ที่ยาวละ
เนาะเหนียวเราค่อยดีบ่ค่อยบ่ได้ต่อสานดีบ่ตอกไหมอะ หึ หนูว่าสาน ตอกไม้ไหนสานดีได้เนาะ สานดีแน่ๆเลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้พ่อกติเสา เสาไอ เราตอกย่างคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง สานตอกย่างคือเก่า พูดน่ะเราไว้เป็นตับเลยค่ะผ้าไว้เยอะเลยใกล้ยินแล้วตีผ้านะเอา
ฮะ
อันนี้พ่อจะทำอะไรเนี่ย หึตัวเนี้ย
ตอกสันนะ
ตอกสานอันนั้นตอกอย่างอีก
ตอกย่าง
ตีเฮ็ดตอกย่างอีกที โอ้
ได้
ตอกย่างก็ต้องเอาหลายๆพ่อย่านสานบ่ทันติจากบ่ทันติ ไม่แก้ดีบ่พ่อ ฮะ
แกรถ
แก พูดน่ะ แกเราดีปัญญังเราไม่อะพ่อป๊าดขอเหงาได้เหงาดีเหงาอาดลาดเลย ขอยาวยาวค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม คุณพ่อง่ามชมชื่น คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือพ่อพาไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ พาไว้เฮ็ดตอกย่างค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ของก็จะวาง มาเลเคขะ ก็คืออุปกรณ์การสานของคุณพ่อนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ เต็มไปเบิดเลยค่ะ แนวที่เราที่มาเฮ็ดสานตะกร้านะคะพี่น้องอุปกรณ์เราย่างไปย่างมาได้เหยียบตอกพ่ออีกแล้วเนี่ย
ยังมาเหยียบตอง
เหยียบตอกอีกพ่อกะจีด้าคุมพันอีกแล้ว เมื่อนี้ได้สามเส้นแล้วที เนี่ยตี
เท่านั้นละ
วันนี้ได้สามเส้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ได้สามเส้นแล้วคุมพันลง YouTube อยู่ เพิ่งออกมานี่ค่ะ มาดูพ่อสานตะกร้าถ่ายไปให้ เอฟ ซี ดูค่ะ อันนี้ก็เทสเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เมื่อเช้านี้สานก้นตะกร้าเสร็จได้ก้นได้ใบหนึ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อโคมพันตุลากันสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าค่ะพี่น้อง อีหยังพ่อเยาอย่าง
หาโตกหาอย่างมาหมด
มัดอันใด
จะเหล่า
มัดอันใด
ครับ ผ้า
อ๋อมัดผ้าดี
เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์รับให้เนาะ รับมีดให้คมๆก็ยี่เราไง
หวานนี่เขาอยู่ นี่เขาเขา นี่ก็แก่แล้วดิ
นั่นน่ะเขาว่าบ่แก บ่อึดบ่อยากพ่อเต็มกออยู่ไม่ไพ่อะ เต็มกอเลย เราบ่ทันหรอก พ่อ จะว่าเรายี่ทันเถอะไม่ตั้งสองกอ มันแก้ไหวด้วย
สองหัวก็จะเป็นอะไรไม่
พ่อมันแก้ไหวเด้สันเทียนนะ
ล้ำไม่ไหล
พอ พอเขาโผล่ขึ้นมาปั๊บ เตรียมโตแก้เรา เริ่มเหลืองแล้ว เราว่าทันล็อกพ่อ ไม่ต้องไปหาซื้อไม้ไผ่คนอื่นเลยของตัวเองเราไม่ทันเลย เราก็ตอกแล้วก็สวยด้วยนะ ลำไผ่อะที่นาค่ะพี่น้อง ป่องยาวยาว งามงาม ไม้ไผ่ปีนี้งามค่ะเพราะว่าน้ำดีด้วยค่ะ ฝนตกดีน้ำดี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องโคมพันกับที่อยู่กับ ลำพ่อนี่แหละค่ะนี่ค่ะ เราสานขึ้นก้นตะกร้าได้แล้วค่ะพี่น้อง สานขึ้นก้นตะกร้าได้แล้วหนึ่งใบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสามสิบหกแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ